นี่ครับคนเราเห็นฝรั่งทำ challenge นี้เยอะมากเราจะมาลองทำดูว่ามันเป็นยังไง เอ้ย เอาใหม่ครับทุกคน ชุบ เดียวมันไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เราต้องทำไม่ได้นะครับทุกคนมา เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยวมันไม่ได้ครับทุกคนมันต้องแบบ เร็วๆอ่ะ แบบ มันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ รอบนี้ต้องได้ครับ มา วงกลม ป้าป้าป้า เดี๋ยวนะทุกคน ทำไมมันไม่ได้วะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ยแล้วหน้ากูเป็นนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำนี้ใช่ไหมชึบ